เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบในครอบครัวรายได้น้อยเดือนละ 600 บาท ปัจจุบันมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 2.3 ล้านคนนะครับ ซึ่งเด็กที่อายุยังไม่เกิน 6 ขวบและอยู่ในครอบครัวรายได้น้อย อาจจะอยู่กับพ่อแม่หรือไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ก็ได้นะครับ เป็นเด็กสัญชาติไทยอยู่กับผู้ปกครองปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาก็ได้นะครับ และยังไม่เคยได้รับสิทธิ์นี้นะครับ สามารถไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ ถ้าเด็กอายุยังไม่เกิน 6 ขวบนะครับ จะ 1 ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบ ยังสามารถลงทะเบียนได้นะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปลงทะเบียนที่เทศบาลอบต.ตามพื้นที่ที่เด็กอาศัยอยู่จริงกับผู้ปกครองนะครับ ไม่จำเป็นต้องตรงกับทะเบียนบ้าน เน้นว่าเด็กอาศัยอยู่จริงกับใครพื้นที่ไหนไปลงทะเบียนพื้นที่นั้นนะครับ ต่างจังหวัดลงทะเบียนที่เทศบาลหรืออบต.ถ้าอยู่พัทยาก็ลงทะเบียนที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ถ้าอยู่กรุงเทพก็ลงทะเบียนที่สำนักงานเขตนะครับ ก็ไปลงทะเบียนได้ และถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินเดือนละ 600 บาท นับตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียนได้ไปจนถึงเด็กอายุ 6 ขวบเต็มนะครับ ก็ฝากกันไว้ หรือถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่เบอร์ 082 091 7245